ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่บนเขานะครับดูแม่งอินเทอร์เน็ตดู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 อินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับเราเราผมเล่นเกมออนไลน์นะ เราต้องทำภารกิจก็คือแบบเหมือนกับว่า ไปซี่ขีฟ้าฟ้าก็ไปแย่งสีแดงของศัตรูครับและเกมนี้ก็โคตรเกรียน นี่คือรถโดมผมจะไปช่วยครอบครัวครอบครัว โอเคโอเคไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคนเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคโอเค โอเคเร็วเร็วเร็ว เร็ว เราจะนำแล้วหกสิบห้ากับสามห้าครับ ตรงนี้เสร็จแล้วก็อาจจะเสร็จก็ได้โอเคเรียบร้อย โอเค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 อุ้ยมันชนผมเออ เยี่ยมไปเลยที่แห่งนี้งั้นถูกสะกดไว้ ต้องการรถที่มันแรง ถึงครับ โอ้ยตำรวจ ตำรวจตำรวจอีก กีดครับตำรวจ เห็นไหม ไม่เห็นด้วยเห็นไอ้เหี้ยเห็น เชียงมันเห็นผมเชี่ยมันยังกระม่วงมันแล้ว ยิงเขาก็กำหนดด้วย อุ้ยก็ตั้งแม่ง ลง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  เคเคเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เคเพื่อนเคเพื่อน นี่รถแล้วไม่รถแล้ว รถอะไรก็ได้ คันนี้ก็ได้อ่ะ sorry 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 ลองเอาลองเข็บ อ่ามันติด เฮ้ยเพื่อนกอดอมหน่อยเฮียเพื่อนชนผมตาย โอเคได้เกิดที่เดิมแล้วด้วยนะ ก็ยืมรถหน่อยแล้วกันคันไหนก็ได้ในอันนี้ผมเขียน จะมีสองอันของศัตรู ไปไปมันจะมีรถคันหนึ่งที่แบบว่าโคตรโกงในเกมแต่ว่าผมหาไม่เจอครับตอนนี้คือใส่คลิปแล้วแม่งหาไม่เจอ อือไอ้สัตว์บัง โอ้มันยิงผมอีกแล้ว ไม่เป็นไร สีเขียวนั่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีเรือด้วยเหรอ เปล่าเพิ่งรู้ว่ามีเรือ เล่นมาสามวันแล้วเพิ่งรู้ว่ามีเรือ ทีนี้ผมก็เดินกับว่าจอห์นวิกนะครับขาลูกซองก็ไปหารถกันรถรถรถคันนี้ก็ได้ สักคันสักคันสักคัน <laughs> เกมโคตรเกรียนเลย ไอ้เชี่ยนี่ก็โอ้ชน เกมโคตรเกรียนนะผมว่ากลับมาอยู่นี่แล้วกับรถคู่ใจ ก็ไปเลยรถคู่ใจรถตู้รถตู้คู่ใจ โอเคใกล้ชนะแล้ว มันอ้อมไปฝั่งนู้นผมเห็นมันแต่ว่าผมมาอยู่ฝั่งนี้ เอโก มันจะไปเอาที่ของมันคืน คิดผิดแล้วผมวางแผนหมดแล้วดิ คิดผิดแล้ว ผมอยู่คนเดียวนะคิดผิดแล้วคิดผิดแล้ว โอ้เชี่ยติดกัน กระเบือเลยครับ โอเคมีเรือ เรียกไปยังไงวะเนี่ย เอานี่ไง เดี๋ยวนะ อืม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 ตั้งแบบที่ๆตำรวจสวัสดีครับอ้าว กูยิงตำรวจ อือ อือ ตายเรียบร้อยเชี่ยโดนยิง วันนี้เอารถชน แน่ ไม่เสร็จจอห์นวิกครับ จอห์นวิกก็กากไปนะบางทีอ่ะ ผมจะหารถสปอร์ตอ่ะ สปอร์ตสปอร์ตสปอร์ต สปอร์ตอยู่ไหนวะ เอาไว้ตำรวจก็ได้ มาสักคันที่ตำรวจอ่ะ ขอตำรวจสักคันตำรวจโคตรเลงไงเกมนี้ ไอ้เชี่ยถูกจับ อ๋อ คือจะเอาตำรวจไอ้คนถูกจับ ผมหารถตำรวจที่แบบว่า ดีๆอ่ะ ไม่งั้นตำรวจหายากอ่ะ ก็กูพูดถึงจะมาเลยนะ ไปแล้ว มึงดูดิโคตรแรงเลย เชี่ยแรงจัด ตำรวจแต่งท่อปะเนี่ย ว่าแต่งท่อแม่น แต่งท่อแต่งท่อ แต่งท่อแน่แต่งท่อแม่นครับ แต่งท่อแม่นเลยตำรวจอ่ะ เฮ้ยมาจากไหนครับ ครับพี่มาจากไหนครับ เฮ้ยลุกขึ้นมา เกม ไม่ลุกขึ้นมาได้ไงวะ ไม่ยังไม่ตาย ไม่หน่อยเอ้ยใกล้ใกล้เราก็จะแพ้แล้วแหละเมื่อกี้เราใกล้ชนะตอนนี้ก็ใกล้จะแพ้แล้วแหละ จากเก้าสิบกว่าจะแปดสิบสี่ดิ อือกรีด ตั้ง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 ก็หารถหารถหารถ คันไหนก็ได้คันนี้ผมเอาได้ทุกคัน แท็กซี่ก็ได้ ตำรวจมา ตำรวจขอไล่ตำรวจขอไล่ตำรวจ วิ่งไล่ตามรถตำรวจ โอเค โอเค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  เอ๊ะ ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก โอเครอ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  โดนจับข้อหาลักรถ คุณมีเวลาสามครั้งหรือสี่ครั้งถึงจึงชนะครับผม รู้แล้วพี่รู้แล้ว เฮ้ยสปอร์ต ที่แห่งนี้งั้นมีสปอร์ตไว้ แต่ว่าจะจากไม่สิ้นสุด ที่กับมรภูมิที่เหนียวลังจะพูดผีงั้นรวมรวมตัวกัน ที่ที่ที่เรียกนั้นนิวรณ์ พวกมันค่อยๆคืบคลานกลายเป็นตำนานกลายเป็นเรื่องเล่าและกล่าวขานในแก่ในยาวนะว่ามันโหดร้าย อุ้ย เกมนี้ผมน่าเล่นไม่จบแม่เลยครับวันนี้ ต้องตัดไปพรุ่งนี้นะครับ ไม่จบแม่ในวันเดียวอ่ะ อยากนั่งรถ อยากนั่งรถอยากนั่งเรือทุยรถว่าเรือ เรือทำอะไรบ้างวะไม่เคยนั่ง ฮะ เพื่อเพื่ออะไรวะ มันขึ้นบกได้ปะ เชี่ยโคตรโกงเลยเก็บว่าไปช้านะ ช้าเลย เฮ้อชิบรถแบบโคตรช้า ที่แห่งนี้มันถูกสะกดไว้ แต่ว่าเพื่ออะไรวะ นี่คือผม เดี๋ยวก็ตกน้ำ ชิบหายแล้ว โอเคผมยังรอดอยู่ครับผมยังรอดอยู่ วันนี้ก็ขอขอขอตัวก่อนนะครับผมก็ว่าเลยนะแค่นี้นะก็วันนี้ต่อนะก็ไม่ทำงานบ๊ายบาย